ครับนี่ก็ เป็น Kitchen Box นะครับ ตัวนี้เรามีฟังก์ชันหลากหลายนะครับในการทำ ซึ่ง ซึ่งเราก็ คิดนะครับว่าเราจะทำแบบไหนออกแบบยังไงนะครับให้เกิดประโยชน์ใช้สอยที่สุดนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูภายในกันเลยนะครับ ครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับเราก็เปิดก่อนนะครับ ครับตัวเปิดตัวนี้เป็นสปริงนะครับเป็นสปริง ก็เราก็เปิดออกมานะครับเป็นเป็นบานตู้กับข้าวนะครับ อ่าเราเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านข้างนะครับเราสามารถกางออกมาได้นะครับ อ่า แล้วเราเอาตัวนี้ทับได้เลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเราก็เปิดตรงนี้ โดยเปิดข้างหลังนี้นะครับ ครับมาดูข้างหลังนี่นะครับ อ่าเราเปิดออกนะครับสองด้าน ครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิดตรงนี้ออกมาครับผม โอเค ดูไกลๆนะครับ นะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็วาง เตาแก๊สนะครับ เครื่องครัวต่างๆก็วางตรงนี้ ด้านนี้ก็วางของได้นะครับวางของได้ ครับวางของได้ ประโยชน์เกิดประโยชน์ใช้สอยสูงสุดนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับเจาะช่องเพื่อให้รับแสงนะครับ ไม่งั้นมันจะมืดเกินไปมองหาอะไรก็หยิบง่ายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่ มุ้งลวดลงไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็วางจานวางของได้นะครับ